ใครจัดฟันแล้วอยู่ๆ O-ring ขาดบ้าง ที่หมอหาสาเหตุมาได้ส่วนมากเกิดจาก 3 ข้อนี้ให้ลองเช็คดูนะคะว่าเรามี 1 ใน 3 ข้อนี้ไหม ข้อแรกคือเราใช้ยาสีฟันที่มีผงขัดขนาดใหญ่ จริงๆแล้วอะค่ะมันสามารถเช็คขนาดผงขัดได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะ จะสอนวิธีดูง่ายๆ ก็คือจะเป็นพวกสูตรที่เป็นขัดฟันขาว หรือว่าเป็นสูตรที่เป็นสมุนไพร ส่วนมากสูตรพวกนี้ค่ะจะเป็นผงขัดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ อันที่ 2 น้ำยาบ้วนปากที่เราใช้เป็นแบบมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่หรือเปล่า สามารถดูฉลากด้านหลังได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่ามีแอลกอฮอล์ผสมเนี่ย มันจะทำให้ไอตัว O-ring อะค่ะที่มันเป็นยางอะมันนึกออกไหมยางแล้วโดนแอลกอฮอล์อะมันจะทำให้ยางอะมันแข็งแล้วเปราะขึ้น ก็จะทำให้เสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น ถ้าแนะนำก็ให้ใช้เป็นปรับสูตรแบบน้ำยาบ้วนปาก zero หรือว่าแบบที่มันไม่มีแอลกอฮอล์เป็นแบบของจัดฟันก็ได้ อันที่ 3 ใช้ขนแปรงชนิดแข็ง หรือไม่ได้ใช้แปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน อันนี้ก็จะทำให้ตัว O-ring โดนขัดสีมากกว่าความจำเป็น แล้วก็อาจจะทำให้ O-ring หายไปในระหว่างเดือนได้ค่ะ ลองเช็คดูนะคะ ใครมี 1 ใน 3 ข้อนี้แล้ว O-ring หายไปบ่อยบ้าง ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย